ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาค่ะพี่น้อง ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เอ่อ เราได้รับเครื่องมือมาแล้วก็ตั้งอกตั้งใจสร้างไปให้เราอยากได้เหรียญหลายๆเราก็ต้องลงคลิปให้หลายขึ้น ข้อความภาพนิ่ง สตอรี่คลิปสั้นคลิปยาวลงคือเก่าล่ะพี่น้อง ลงคือเก่าเพราะเพิ่นก็เอามารวมกันเนาะเป็นการเป็นการสร้างรายได้จากเนื้อหาค่ะ อ่า เคล็ดลับสังเคยสังเกตบ่ภาพนิ่งข้อความ มันจะ อั่น ได้เหรียญดีดีเดะพี่น้องเออเฮ็ดง่ายเฮ็ดลองเบิ่งเด้อ พวกคลิปสั้นคลิปยาวก็บ่ปานใดเดะเดี๋ยวนี้ตามตามที่ อั่น ข้อยสังเกตเบิ่งของเจ้าของดอกของผู้อื่นเขาเจ้าก็ออกมาโพสต์ว่าคือกันเดะพี่น้อง อ่า ทีนี้ผู้ที่บ่ทันได้ผ่าน ยังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้จากเนื้อหาเนาะพี่น้อง ให้เราเข้าไปตรวจเบิ่งหลังบ้านเจ้าของนำแหน่เด้อ เข้าไปตรวจดูหน่อยว่าเราผิดเราเฮ็ดผิดกฎผิดเกณฑ์อิหยังบ่เราเอา อั่น อั่น คลิปที่ลงมีเพลงติดเข้ามานำบ่บางเที่ยเราก็บ่ได้ตั้งใจดอกว่าเราจะเอาเพลงมาลงแต่ว่ามันในขณะที่เราอัดคลิปอยู่นั่นมันมีเสียงเพลงเข้ามาพี่น้องอันก็บ่ได้เดะค่ะ เอ่อ ไปตรวจเบิ่งเด้อเราจะติดลำโพงลำโพงลำโพงแดงอืมนั่นล่ะลำโพงขาวลำโพงแดงเราก็จะติดเด้พี่น้องไปลบออกเลย เข้าไปลบออกเลย แล้วก็บางคนก็จะ อั่น โพสต์สลิป สลิปเงินการโอนเงินจั่งซี้แหมพี่น้อง เออ โพสต์ไอ้อ่าภาพไอ้ลอตเตอรี่จั่งซี้แหมมันเป็นการพนันพี่น้อง อืม ไปลบออกเด้อค่ะ ไปลบออกคันอยากผ่านกฎผ่านเกณฑ์อ่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราก็ อั่น คิดว่ามันบ่เป็นหยังซี้แหมค่ะพี่น้องแต่ว่ามันมันมันบ่ถูกต้องเด้อค่ะมันละเป็นการ อั่น ละเมิด แล้วก็คลิปเอ่อสมมุติว่าเรา อั่นข้อยข้อยเคยเจออยู่คลิปคลิปหนึ่งเว้าเรื่องเจ้าของนี่ล่ะไอ้ก็ปาดบักนาวชงน้ำบักนาวกิน ทีนี้ อั่น คลิปนั้นมันมีมีดวางอยู่แหมค่ะพี่น้องอือมันก็ถือว่าเป็นอาวุธเดะพี่น้อง เออ คลิปนั้นเพิ่นก็บ่ให้ผ่านเดะข้อยก็ต้องข้อยก็ไปลบออกคือกันพี่น้อง เออเราคิดว่ามันมันบ่เป็นหยังแต่แต่มันบ่ใช่ล่ะพี่น้องเราเรานึกว่ามันจะไม่ผิดกฎผิดเกณฑ์แต่เขาไม่ให้เราผ่าน อืมข้อยก็ไปลบออกบ่แม่นว่า อั่น อั่น ไอ้ทุกคนจะทำถูกหมดเดะ ช่องใหญ่เขาเจ้าก็เฮ็ดผิดพลาดคือกันเขาเจ้าก็เอาออกมาแชร์ให้เบิ่งอ่ามาเว้าให้สู่เราฟังเล่าประสบการณ์สู่ฟังบ่แม่นแต่สิเฮ็ดผิดแต่ช่องน้อยดอกช่องใหญ่ก็เฮ็ดผิดคือกันผิดกฎผิดเกณฑ์คือกัน ผู้ที่ผ่านแล้วได้เหรียญน้อยๆเนาะเราก็ต้องลงคลิปให้ได้หลาย ลงคลิปให้เยอะขึ้น เพื่อที่เราจะได้มีเหรียญมากขึ้น ลงข้อความลงภาพนิ่งให้มันหลายๆให้มีปฏิสัมพันธ์คือเก่าล่ะพี่น้อง เอาเอ่อก็ขอให้ทุกคนที่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์หรือบ่ทันได้ผ่านก็ให้ปังๆให้ได้รับเครื่องมือกันทั่วหน้าขอให้เฮงๆรวยๆคือกันผ่านกฎผ่านเกณฑ์ด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็มาส่งกำลังใจให้ทุกๆท่านสู้ๆไปด้วยกันค่ะ